สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill Homecoming กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้รูปถ่ายมาแล้ว แล้วเราก็ทักทายไม่เลย เราไม่ได้ทักทายพีระมิดเฮดก็ เราก็จะทำการมอบรูปถ่ายนี้ให้ กับผู้หญิงนะครับ
How about these?
Oh, no, dear. These won't do.
นี่ใช้ไม่ได้
I can't leave until all of my memories are found.
ฉันต้องเอาทุกส่วน กูมีแค่อันเดียวสินะ โอเค เอ่มมันเป็นแค่ส่วนเสี้ยวความทรงจำเพียงเสี้ยวเดียว ดังนั้นเราจะต้องทำการเดินทางกันต่อ นะครับ ไปตามหาสองส่วนที่เหลืออีกทีหนึ่ง เราจะเจอพีระมิดเฮดกันต่อหรือไม่ หวังว่าคงไม่ นะ นี่นะ ไป let's go climb up the stairs. This is not a stairs. <laughs> ตึ๊ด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 อยู่ไหนแล้วเดินไป โอเคอะไรอย่ามายุ่งกับกูก็พอ อุ้ย เรามาอยู่ชั้นห้าแล้วนะครับ เป็นชั้นบนสุดของโรงแรมที่นี่อ๋อมีชั้น
Josh, wait!
จอชรอเดี๋ยว มึงเห็นจอชได้ไงวะฮะโอ้โอโอ้โอมอนใหม่ monster ใหม่ What the hell?
You gotta be shitting me!
You gonna be shitting me? Yeah, this stuff is shit. Ah! Oh my god. Oh my god. Oh my god มันสู้แล้ว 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 โอ้ไม่มันกองแกงกองแกงอือ No, it's not working. Oh! อืออือเออเออฟันด้านข้าง เออจึ๊บ slash it. Yeah. ถ้าเป็น Dead Space กูคงเอาไอ้แหลมๆนี้มาแทงแล้ว แต่มันไม่ใช่ Okay. I am still okay. Give me a beauty break. Jump across back. I'm still okay. Then what do I do? จอร์จอยู่แถวนี้เหรอวะ No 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 no. อืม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  God damn it. Open this door. เออ ห้องนี้ไม่มีเตียง ด้วยแหละ Shit, what crawled through here? อะไรปีนขึ้นมาจากทางนี้ Jim? <laughs> Jim! They were there again last night. I saw Carol creeping towards the main ballroom, and you know where that leads. I don't know what the old man would do if he were to find out. Given his health, he might not make it. Do you think I should say something? Paul. มันมีดราม่าเกิดขึ้นในโรงแรมที่นี่นะครับ อ่า แครอลแอบเดินไปทาง main ballroom บางทีกูก็ตามดราม่าของคนพวกนี้ไม่ทันนะครับ อืม ดึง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  What is this? Okay, I see them. ยิงหัวแม่ง ไม่เข้าด้วยนะครับ อืมอืมอืมเออเจออืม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 จะปึ๊ดเดดอืมจะปึ๊ดได้อืมจะปึ๊ด go to hell. Okay, this is good. เรารู้วิธีสู้มันแล้วนะครับ โอเค ท่ามึงเทมา โอเคครับ กูจะเก็บอาวุธเอาไว้ตีประตูเนี่ย <coughs> God damn it. มีรูฉายแสงมาด้วยแหละ Push this thing. โอเค Alex, you are fucking strong, you know that? Nothing to see here.
ได้ภาพละ What a wonderful day! The smell of cotton candy and blah, blah, blah. Days like this make me appreciate what it was like to be young and carefree. Family is the most important thing, and our children are the future. I only wish I could feel that innocence again. See you soon. โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ก็เขาอยากจะกลับไปยังวันเก่าๆที่เขายังเป็นเด็กอยู่ มิสเตอร์ Jones ฉันเห็นอะไรบางอย่างแปลกประหลาดในคืนก่อน และฉันอยากจะให้คุณรับผิดชอบมันเดี๋ยวนี้ ฉันปลดล็อกประตู service ไปยัง atrium เพื่อให้ Mayor Bartlett เข้าไป ตามปกติที่ฉันทำ ฉันกลับมาอีกครั้งเพื่อดูว่าเขาต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ และฉันเห็นเขาเอ่อลากถุงปุ๋ยไปข้างใน แต่มันดูไม่เหมือนถุงปุ๋ยที่ฉันเคยใช้ มันหนักมากและเขาก็พยายามอย่างมากด้วย เอ่อ เขาไม่เห็นฉัน ฉันจึงค่อยๆแอบดู แอบหนีไป ฉันควรจะบอกนายกไหม เอ้ย ฉันควรจะบอกนายอำเภอไหม ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี แต่ฉันว่าเธอน่าจะรู้ไว้ก่อนนะ พอล แอชลีย์ ถึง มิสเตอร์ โจนส์ โอเค Mayor Bartlett กำลังทำอะไรผิดปกติในเมืองนะครับ Building this is good it good it is good for your body and I will drink it every day. จริงๆนะ มันไม่ใช่โรงพยาบาลด้วย ทำไมมี building เยอะขนาดนี้ แล้วทำไมไฟส่องเข้ามาตรงนี้วะ Why the hell is the light here? Was there even something? I don't even know. ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ เปิดไม่ได้ โอเค Let's go then. ไม่มีอะไรเนาะทำไมแคปชั่นไม่เหมือนกันเลยวะ This is an interesting scene. It's the same as the last floor, damn it. What's so interesting about it? มันปีนขึ้นมาได้ด้วย เงามันน่ากลัวเหลือเกิน โอ้ยเชี่ย เออ God damn it. You're not sexy, but your sleeping position is fucking sexy, but creepy as hell. Uh nothing can be open. ข้ามไป นี่มันอะไร The smell, I can't breathe in here. ฉันหายใจในนี้ไม่ได้ มันเหม็นมาก โอเค เข้าไป ดึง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  ตืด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  อ่าลงไปได้นะครับ อุ้ย มีรูอะไรในกำแพงด้วย น่ากลัวจัง โอเค ตรงนี้ลงได้ เฮ้ย นาย รับผิดชอบเลย เฮ้ย นี่มันผู้หญิงนี่หว่า นั่นมัน กระสุน เป็นสิบแปดนัด และมีแมลงบินอยู่ ตรงไฟ แล้วยังไงแวะ ตึงตึง Nothing. So we only got one choice left. Let's go to here and then jump down. Woohoo! อ่ะ อ่ากูไม่ชอบสายเหล็กอย่างนี้เลย หึ โอ้โห รูเบอเริ่มเลย I have some sad news to share. Yesterday I took a boat out as far as I could go and I dipped my feet face into the cold, clear water. As I leaned over the side of the boat, my necklace caught on the oar and the chain snapped. I saw your precious gift slip into the blackness. I wanted to dive in. The water was so icy, so deep. Please forgive me, I miss you. ฉันพายเรือออกไปและฉันก็ทำสร้อยคอหล่นไปในน้ำฉัน
I think I found all the memories that woman is looking for. I should give them back to her.
Yeah, you should give them back to her. Let's go back. มึงไม่โดนเหนียวบ้างหรือไงวะเอ้ย เขาเรียกเกี่ยวเกี่ยวไม่ใช่เหนียว โอ้ย กูพูดอะไรของกูเนี่ย ฮะฮะฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ อู้ เออ อ่า กูมีสเต็ปล้มแล้วนะครับเมื่อกี้ โอเค กูเข้าใจแหละ แต่ว่า กูไม่สามารถทำได้ในสเต็ปการล้มแล้วลุกขึ้นมาทันที ไม่สามารถวะ Again? What the fuck? อืม เปิดไฟส่องหน้ามึง อืม อืมอืมอืมเออแดงแล้วเออเออแดงแล้วเออตายซะเถอะมึง ฮ่าฮ่า Take that ลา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 พอรู้วิธีสู้แล้วกูเริ่มชิลนะครับ เย้เย้ อ่า Let's go down here. Oh my god. อ้า อือ Bitch bitch go back to the kitchen. Oh oh no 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 no. เออ เออ มีอีกเหรอ มีอีกเหรอ แดกบิวตี้ดิ้งก่อน เออ ผิวสวยมากขนาดนั้นเชียว Girl girl come out here girl ปิดสิ Come on here. ไม่ไหววะ ไม่เป็นผล กูต้องสู้แล้ว อือ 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 โอเค This is good. หมดยัง ยังมีอีกแถวนี้แหละ Can I just jump into this fucking hole? Thank you.
เอ่อ กูต้องไปไหนวะ ลงลิฟต์เหรอ ไม่ใช่นะเว้ย อ๋อ กูต้องไปรูนี้ปะเฮ้ย เออเออถูกอะถูกอะกูต้องไปรูนั้น กูต้องไปรูนั้น ไม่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  ไอ้เหี้ย ได้ อืม อืม อือสู้กันในช่องแคบเนี่ยแหละ อือ อือ เอามีดกูแก๊งด้วยอ่ะ เห็นไหม สู้กันในช่องแคบอีกแล้ว ต้องออกไปทางนี้ แล้วก็ เดินตรงไป เลี้ยวซ้าย ข้ามไป ก็ถึงแล้ว ก็ถึงแล้ว Oh no มาดูดลีอะไรแถวนี้ Woo! Critical shot Take that you bitch ไอ้เหี้ย เอ้ย Oh no This is not good This is not good God damn it โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย แม่งสู้ในช่องแคบอย่างนี้กูโคตรเกลียดเลย ชิฟ เดินตรงไป เลี้ยวซ้าย ข้ามไป ไป ไปเร็ว ไปเซฟก่อน อีอี โอเค เราจะทำการต่อกันวันถัดไปนะครับ และเราจะเอาของขวัญสามชิ้นนี้ให้คุณผู้หญิงสักที Like Favorite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ